สวัสดีครับ วันนี้จะมาเทสปืนก้อนส่งงานลูกค้าครับ ตัวนี้ช่วงชัก เจ็ดห้า เป๊ก ห้าห้า ครับ มือไหม้ครับ แนะนำสเปคนี้ ยางตึงๆครับ ยิงดีครับ ปืนศูนย์เริ่มต้นที่ หกพัน ครับ มีไล่ราคาครับ อยู่ที่ไม้ ตัวนี้ชิงชันทั้งกระบอก เจ็ดพันห้าร้อย จะได้ประมาณนี้เลยครับ ไม้เก่าๆ เป๊ก ห้าห้า ตัวนี้ผมยังไม่ได้เทสครับ จะเทสครั้งแรกเลย เดี๋ยวดูกันครับว่าจะโดนเปล่า ระยะสิบกว่าเมตรครับ ใช้ลูกดอก สี่จุดห้า สี่สิบ เซนครับ เดี๋ยวจะยิงสักสองทีครับ สนใจงานปืนทักแชทได้ครับ Facebook ช่างเล็กปืนยิงปลา ถ้า ผมส่งงานไปแล้วปืนมีปัญหา ถ้าระบบไก่มีปัญหาเปลี่ยนให้ฟรีครับรางดุ้งผมก็เปลี่ยนให้ฟรีครับ มาเทสรอบสองครับ เฉียดป่ะไม่รู้ เดี๋ยวดูระยะกันครับ ระยะสิบกว่าเมตร น่าจะเฉียดมาตรงอยู่ครับ เฉียด ถือว่าใช้ได้ครับ ถ้าเล็งไกลๆเป้ามันจะเล็กมาก ตัวนี้ก็เฉียด สวัสดีครับ จะมา test รอบสองครับ รอบที่แล้ว ถ้าเป็นผมถือว่าโดนครับ เป้ามันเล็กมาก ระยะประมาณสิบห้าเมตร เชียร์ทั้งสองกระป้องเลยครับ จะมา test ให้ดูรอบสอง เป้ามันเล็กครับ เล็งยาก ระยะมันไกลอยู่ เดี๋ยวดูกันครับว่าโดนไหม สองนัดครับ น่าจะเฉียดเฉียดบน เฉียดอีกแล้วครับ เนี่ย นี่ก็เฉียดครับ ถ้าเป็นผมถือว่าผ่านครับ ระยะไกลอยู่ เดี๋ยวครับ จะมาเทสรอบสาม รอบนี้จะเป็นเป้าตรงครับ จะดูซ้ายขวา เมื่อกี้ยิงสองทีเฉียด ถือว่าโดนอยู่ครับ เดี๋ยวจะมายิงรอบสาม ตรงอยู่ครับ เดี๋ยวจะให้ดู
ว่าเคยเห็นข่าวไหม
ถ้าเป็นปลาก็ไม่เหลือครับ ผ่าน โดนครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ สนใจงานปืนทักแชทได้ครับ เฟซบุ๊ก ช่างเล็กปืนยิงปลา